7 อาการที่บอกว่าเบรกรถมีปัญหา 1. เหยียบเบรกแล้วมีเสียงเอียดเอียดหรือว่าเสียงเหมือนโลหะขูดกัน เป็นสัญญาณบอกว่าผ้าเบรกหมดนะคะ ข้อ 2 เบรกแล้วรถปัดไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือเบรกแล้วท้ายปัด เกิดจากน้ำมันเบรกจานเบรกและช่วงล่าง หรือว่าการติดตั้งระบบเบรกมีปัญหานั่นเอง 3. เบรกไม่ค่อยอยู่เมื่อใช้ความเร็วสูง จนเราต้องเหยียบเบรกซ้ำๆ ให้ตรวจสอบจานเบรกและน้ำมันเบรก 4. เบรกแข็งเหยียบไม่ลง จนเราต้องออกแรงเหยียบเบรกมากกว่าปกติ อาจเกิดจากหม้อลมหรือปั๊มไดชาร์จ วาล์วและสายอ่อนเบรก 5. เบรกแล้วแป้นเบรกจมลงมากกว่าปกติ ลูกยางแม่ปั๊มเบรก ปั๊มไดชาร์จ หรือหม้อลมเบรกอาจกำลังมีปัญหา 6. ปล่อยเบรกแล้วแต่ยังรู้สึกว่าเบรกทำงานอยู่ หรือว่ามีกลิ่นเหม็นไหม้ตามมา ลูกยางกันฝุ่นของแม่ปั๊มเบรกอาจกำลังทำงานผิดปกติ 7. เหยียบเบรกแล้วรู้สึกสั่นที่เท้า บางครั้งสั่นขึ้นพวงมาลัย ปัญหาอาจอยู่ที่จานเบรกค่ะ และถ้าเกิดหลังจากที่เราขับลุยน้ำก็เป็นไปได้ว่าจานเบรกกำลังคด เหยียบเบรกแล้วเจออาการแบบนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาด เพราะว่ามันอันตรายกว่าที่คุณคิด และควรเอารถไปตรวจสอบทันทีเลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามเรา ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไปคอมเมนต์ไว้ได้เลย